อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับทอเรซซิ่งช็อปนะครับ อ่ะวันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของซาเล้งนะฮะ สำหรับรถซาเล้งรถพ่วงนะครับมอไซค์ต่อพ่วงนะครับก็ผลเสียนะฮะก็จะเป็น นี่แบบนี้นะครับซี่หลังนะฮะ สำหรับซี่ล้อหน้ากับล้อข้างพ่วงไม่เท่าไหร่นะครับแต่ซี่ล้อหลังนะฮะ อ่ะอย่างเจ้านี้นะครับเดือนหนึ่งก็สองสามรอบนะครับนี่ หัก แบบนี้นะครับ นี่ มีอยู่ทางเดียวนะครับถ้าจะให้ทนให้ดีไปเลยนะครับก็มา นี่ จบปัญหานะครับอ่ะตานแกะมา ใส่ล้อแม็กไปเลย อ่าสำหรับท่านท่านที่หาล้อแม็กนะครับเป็นมือสองก็ดี หรือถ้าหาไม่ได้นะครับก็จัดไปเลยนะครับของใหม่ นี่ตัวนี้มาพร้อมลูกปืนเลยนะฮะ อ่ะตานมาใส่ยางมา นี่เลยนะครับ อ่าหมดปัญหาเลยนะครับทีนี้นี่ ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับกับซี่นะฮะ เพราะรถพ่วงนะครับมันโยกมันบิดนะครับมันกระชาก ทำให้ซี่นะครับขาดบ่อยนะครับ ใช้งานหนักๆนะครับเดือนหนึ่งก็ หมดไปหลายชุด นี่ ล้อแม็กไปเลยนะฮะหมดปัญหา อ่ะแข็งแรงทนทานเลยทีนี้จบ หมดปัญหา อ่ะใส่มา อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยเนาะอ่ะไปทีนี้ ประกบตัวไป เอาเลยนู่นอยู่นู่น ทนเลยแหละทีนี้เนาะ อ่ะ พลุมือตัว ลองเบิ้งทีนี้ เอาไปจอดร่มให้ด้วย